เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง Toon United อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามพวกเรากันไว้ทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube เข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟนะครับก็จะมาขยี้ประเด็นข่าว 2 ประเด็นด้วยกันนะครับผมก็ถือเป็นการเล่าข่าวในช่วงของวันแล้วกันนะครับล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างเดวิดออนสตีนแห่ง The Athletic นะครับก็ได้รายงานนะครับผมขยับแล้วนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเป็นดีลที่แฟนอาร์เซนอลรอคอยนั่นเองนั่นคือดีลของเดแคลน ไรซ์นะครับหลังจากที่หลายต่อหลายวันที่ผ่านมานะครับมีแต่ข่าวเต้ามีแต่ข่าวว่าจ่อแล้วจ่ออีกนะครับผมแต่หลายๆสื่อนี่ก็พูดไปในทิศทางเดียวกันว่าแหมดีลของเดแคลน ไรซ์เนี่ยก็น่าจะแทบ 80-90% แล้วนะครับแต่สำหรับเดวิดออนสตีนนี่ไม่ใช่นะครับถ้าหากว่าเขาขยับตอนไหนนะครับแปลว่าดีลนั้นจบเรียบร้อยแล้วครับแล้วเขาก็ได้รายงานว่าจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเช่นเดียวกับทางด้านของฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับกับวลีเด็ดอย่าง Here we go นะครับผมก็ได้รายงานเช่นเดียวกันนะครับผมบอกว่าทางด้านของอาร์เซนอลก็พร้อมที่จ่ายค่าตัวของเดแคลน ไรซ์นะครับให้กับเวสต์แฮมไปโดยมูลค่าสูงถึง100ล้านปอนด์นะครับบวกอีก5ล้านปอนด์ก็ถือว่าเป็นสถิติสโมสรนะครับในการซื้อตัวนักเตะในครั้งนี้นะครับแล้วก็มีทางด้านของเจคอบสไตเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าวเดอะการ์เดียนนะครับก็ได้รายงานเรื่องของการแบ่งจ่ายนะครับผมผ่อนจ่ายกับทางเวสต์แฮมหลังจากที่ ดีลของเดแคลน ไรซ์เนี่ยไปสะดุดตรงที่ของการแบ่งจ่ายนะครับผมเวสต์แฮมต้องการ ผ่อนจ่ายอยู่ที่ 18 เดือนหรือประมาณปีครึ่งแต่สำหรับอาร์เซนอลเนี่ยต้องการจ่ายประมาณ 5 ปีนะครับผมแต่สุดท้ายประมาณ 3-4 ปีครับขออภัยแต่สุดท้ายนะครับก็ได้เจอจุดตรงกลางร่วมกันนะครับโดยการเป็นการแบ่งจ่ายทั้งหมด 3 งวดนะครับในระยะเวลา 24 เดือนนะครับ24 เดือนก็คือในระยะเวลา 2 ปีนั่นเองจ่าย 3 งวดกับ 24 เดือนจ่าย 3 งวดนะครับในระยะเวลา 2 ปีนะครับแหมก็แสดงความยินดีกับแฟนอาร์เซนอลที่เป็นดีลที่รอคอยนะครับสำหรับเดคแคลน ไรซ์กองกลางตัวรับทีมชาติอังกฤษนะครับผมจะได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาร์เซนอลในไม่ช้านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวรอเรื่องของการตรวจร่างกายน่าจะภายในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ชูเสื้ออย่างเป็นทางการนะครับมาที่ข่าวมาฟากข่าวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับสื่ออย่างอัลรายานะครับซึ่งเป็นสื่อจากประเทศกาตาร์นะครับผมก็ได้ ประโคมข่าวนะครับว่าทางด้านของชีคยัสซิมบินอามัดอัลธานีนะครับคนที่เป็นแคนดิเดตเจ้าของสโมสรคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในขณะนี้นะครับได้ระบุว่านะครับในวันนี้นะครับผมจับตามองนะครับว่าในวันนี้จะมีการประกาศเจ้าของใหม่นั่นก็คือ ชื่อเจ้าของใหม่ก็คือทางด้านของชีคยัสซิมบินอามัดอัลธานีนั่นเองนะครับหลังจากที่เรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่โอ้โหยืดเยื้อมาอย่างยาวนานยืดเยื้อจนแฟนผีนี่บ่นแล้วก็เบื่อกันทุกคนนะครับผมแทบจะแบบ ไม่อยากจะพูดถึงข่าวเทคโอเวอร์สโมสรกันแล้วนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของอัลรายานะครับได้รายงานว่าตอนนี้นะครับทุกอย่างได้จบลงแล้วนะครับผมแล้วก็เสร็จสิ้นการรอคอยสำหรับแฟนผีนะครับแล้วก็จะเป็นทางด้านของชีคยักซิมนะครับผมจะเป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่โดยเป็นการเทคโอเวอร์ สโมสรแบบครอบครอง 100% นะครับผมนี่คือฝากฝั่ง สื่อจากกาตาร์นะครับผมได้ระบุอย่างนั้นนะฮะแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างที่บอกไว้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าวันนี้จะเป็นการประกาศชัยชนะของทีมงานของท่านชีคนะครับผมทีมงานของทางฝากฝั่งกาตาร์จะเป็นเจ้าของใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งมันก็สอดคล้องนะครับกับสิ่งที่ริโอเฟอร์ดินานด์ได้ทวิตเตอร์เมื่อประมาณวัน2วันก่อนนะครับผมที่บอกว่า ได้เขาเรียกว่าได้รับสารนะครับผมได้รับสารมาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้จะมีข่าวใหญ่แต่ตัวเองไม่สามารถพูดได้นะครับผมก็มี Twitter ของริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดไปประมาณนั้นแล้วก็มี ในช่องคอมเมนต์นะครับผมก็มีคนที่เข้ามาตอบคอมเมนต์เนี่ยก็เป็นประมาณผู้สื่อข่าวของฝั่งกาตาร์ประมาณบอกว่ารอได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็รอดูกันต่อไปเพราะว่าทางอัลรายาระบุว่าวันนี้จะเป็นวันที่ชีคยาซิมประกาศชัยชนะในการครอบครองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับรอดูว่าเรื่องจริงหรือเรื่องโม้หรืออะไรกันตามแต่นะครับติดตามให้ดีแฟนผีนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนผีก็อยากจะให้จบดีลนี้ให้เร็วที่สุดนะครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงนะครับก็จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง Toon United ก็อย่าลืมนะครับที่จะมากดติดตามกันไว้ทุกช่องทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube นะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันทุกคนนะครับและที่สำคัญไปกว่านะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Toon United ของพวกเรานะครับก็สามารถเข้ามาได้ที่ LINE แอดนี้เลยครับ LINE แอด @ตูน33นะครับ LINE แอด @ตูน33บอกเลยว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอนนะครับติดตามทั้ง2ช่องทางไว้ทั้งในส่วนของโซเชียลมีเดีย Toon United แล้วก็ในส่วนของ LINE แอด @ตูน33ครับวันนี้ผมจ่าตังทัพโฟขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ